สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ ผมเวลาขณะนี้ประมาณ 7.20 น.นะครับ พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม เช้านี้มีโอกาสทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ทองกวาวนะครับ ต้นจานบ้านเรานี่แหละครับ โต นี่ก็จะเป็นไผ่ตรง นะครับ ต่อสาย PE นะครับเพื่อที่จะไปรด ต้นไม้ อัปเดตของไส้ไก่ครับของไส้ไก่ปีนี้ คิดว่าน่าจะไม่พ้นแล้งนะครับเนี่ย ปลาเยอะนะครับ ปลาเยอะเนื่องจากว่าฝนไม่ตกมาเลยนะครับไม่ได้เติมน้ำเลยทำให้น้ำแห้งขอดแล้ว ไม่น่าจะพ้นแล้งแล้วครับเนี่ย ปลาเยอะครับในคลองไส้ไก่เนี่ยมีทุกชนิดเลย ไอ้ช่อนไอ้ดุก ตะเพียนปลานิล ครับ หน้าแล้งเดือนเมษาก็จะแห้งแล้งนิดนึงนะครับ โชคดีที่เรามาขุดคลองขุดบ่อทำให้มีน้ำนะครับ ทำให้เห็นสภาพ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ทองกวาวต้นจาน นั่นครับ รังนกกระจอก ที่ต้นน้ำชานะครับต้นใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นขนุนนะครับขนุน ต่อ ท่อน้ำลงไป นี่จะเป็นมะม่วง ต้นเล็กๆนะครับนี่ออกดอกแล้ว มะม่วงเช่นเดียวกัน นะครับ เช้าๆนะครับก็จะเติม น้ำบาดาลใส่บ่อไว้นะครับประมาณ วันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เติมน้ำบาดาล นะครับ ก็จะเติม สูบน้ำจากบ่อใหญ่มาเติมน้ำบ่อกบไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นว่า ไม่ตัดทิ้งนะครับต้นว่านี่เก็บไว้ เป็นร่มครับ นี่ครับต้นว่า แนวคลองนะครับแนวคลองก็จะ ลงมะพร้าว น้ำหอมนะครับ สั่งตรงมาจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร นี่ครับ ปลูกมะพร้าว ริมคลองไว้ยาวตลอดแนวเลยครับ นี่ครับเติมน้ำบาดาลครับ น้ำแรงนะครับ ทองกวาวต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วครับทองกวาว นี่ต้นใหญ่แล้ว ต้นจาน รอดอกออกสะพรั่งหน้าแล้งปีนี้ยังไม่ออกดอกครับ ลุ้นปีหน้าครับ แนวนี้ก็จะปลูกต้นหมาก นะครับต้นหมาก โซนบนตรงนู้นก็จะเป็นต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับม่วง มีไม้ป่าอะไรมีต้นปักติ้ว ต้นมะม่วง นะครับแนวติดรั้วคาวบอยก็จะเป็นทองอุไรนะครับเป็นไม้ประดับ นะครับทองอุไร นะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่ ปลูกไผ่กันน้ำ เซาะนะครับนี่ครับไผ่ นี้ก็จะเป็นต้นสำสากับจามจุรี ให้ร่มนะครับ จะทำร้านกาแฟตรง ใต้ร่ม จามจุรีเนี่ยครับ นี่ครับ ตองเก้าอีกต้นหนึ่งนะครับ ให้ชมนะครับปีนี้ยังไม่ออกดอกครับต้นจานต้นโตแล้วครับตัวนี้ ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง ต้นเดือนมีนากุมภาเมษายนนี่ปีนี้ยังไม่ออกดอกลุ้นปีหน้าครับ ดอกสีแดง สีส้มสีแดง ตู้แล้วก็ลูกๆก็ยังไม่ได้เอาออกจากคอกนะครับเนื่องจากว่า อากาศร้อนนะครับก็เลี้ยงที่คอกนี่เลย หอยพรก็ได้ นี่ครับ ภาพรวมนะครับก็ หน้าแล้งครับ โคกหนองนามันฟาร์ม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามช่องครูหมานฟาร์มนะครับผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ